สองเพลงนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการบนเวทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงคอนเสิร์ตกันแล้วกันนะครับกับผู้หมวดหม่ำ
เขียนจดหมายหาแฟนเก่าค่ะ พ่อมอจ๋า อลิสทำงานหน่อยค่ะ คุณพ่อไม่ทำงาน
กำลังยังเช็คเสียงเช็ค sound อยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เจอมรสุมหลายมือนะครับ
เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง ผ่านถ้อยคำหวานซึ้ง ส่งไปถึงคนเคยเคียงใจ ผ่านไปหลายปีที่อ้ายไปมีความรักครั้งใหม่ ข่าวข่าวอ้ายก็เงียบหาย เป็นจังใด สบายดีบ่ ลาขอโทษได้ ที่ส่งข้อความไป จดหมายน้อยคอยเปิดอ่านคอยเปิดอ่าน และความหักความสงสาร ที่เคยมีให้น้องยังจำได้แม่นบ่ลืม และภาพความหลังใจยังปลื้มใจยังห่วงคะนึงหา และภาพแววตามันยังชัด ให้คืดน้ำมือ น้ำตาย้อยเอ เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียงใจหลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกลใจสองใจบ่ได้ห่วมเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อยฮักหลุดลอยจนกลายเป็นความหม่นหมองแต่ก็ทำใจได้หลายปีที่น้ำตานองความคิดฮอดมันคอยฟ้องจึงส่งจดหมายไปหา เธอ จดหมายน้อยส่งใจคนคอยคนคอยสถานที่มองเก่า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 พี่ใช้เอ้ยตำบลหนองเงาอำเภอเฮาใกล้คุณจังหวัดคุณมันหักเธอใจยังเพ้อภาพของเก่ายังเห็นแต่ประเด็นสำคัญมันผ่านมาโดนแล้ว แววหางตาเวลาไอ้มองคนดีทุกทุกทีในหัวใจมันอายเขินแต่ว่าวันนี้บ่มีอายร่วมทางเดินย้อนว่าบังเอิญบุญพลาเฮาบ่ถึงกันคันแม่นอายได้อ่านข้อความที่น้องส่งไป เขียนบรรยายจากใจคนเคยร่วมฝันยังบอกเคยลืมภาพสองเฮาในคราวนั้นมันหลายปีล่วงผ่านน้องยังจำได้ดีคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดอายแท้น้อง ยังเป็นพ่อในหัวใจเฮาน้องมันคิดฮอดบ่นายบ่นายคิดฮอดบ่นายพี่ใช้เอ้ยมันจะเป็นผู้ภัยก็เคยได้ความฝันบอกเอานั่นบ่ต้องห่วงเดี๋ยวใช้บอกเอานั่นบ่ต้องห่วงเดี๋ยวใช้มันเป็นเพียงจดหมายที่ส่งมาจากทางบ้านที่ส่งมา จากทางบ้านเอ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งเพลงนะครับหลังจากจบเพลงนี้แล้วนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการบนเวทีเลยนะครับ
ผ้าแดงของน้องค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดทุกคนนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ FC พากันแซ่ในเด้อจ้าเด้อพากันแซ่ โอ้ยอีสานอีหลี
ช่วยกันแชร์นะครับอีกจะน้อยเขาสี่ปิดกลุ่มเปิด
มาเปิดกลุ่มปิด
จ้า
ปิดปิดเปิดเปิดเปิดแล้วก็ปิด
ปิด บะแมนมันปิดปิดเปิดเปิด อามาเตอร์อีกหนึ่งเพลง
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง จากมื้อแห่บั้งไฟ สมัยเรียน ม.เป็นคู่จิ้นอินแฮง จนคิดฝันไปฮอดงานแต่ง เสียดายแฮงบุญฮักบ่เถิง อ้ายได้เรียนต่อ แต่น้องแม่พ่อเพิ่นพ้อปัญหา น้องเลยต้องม้างสัญญา เข้าวิวาห์แบบว่าใจขาดเคิ่ง วันที่อ้ายได้ดี ชาวบ้านบายศรีน้องนี่แต่ลี้บัง บ่กล้าไปฮ่วมไปฮอดไปถึง ชาตินี้ได้หลีเฮ็ดใจ มื้อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลงคือน้องหาดใหญ่ แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอ หาดใหญ่สายแน่น คิดฮอดผาแดงนางไอฮักแฮงแต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน อีนางไอยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแน่นผาแดงของน้อง มื้อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกอ้ายริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น แค่ย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลงคือน้องหาดใหญ่ แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอ หาดใหญ่สายแนน คิดฮอดผาแดง นางไอฮักแฮงแต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อตอกวันไปถวยพญาแถน อีนางไอยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแนนผาแดงของน้อง จักชาติกะสิคอยสิคอง ฮักบ่เปลี่ยนแปลง ผาแดงของน้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ